จากที่เราลงคลิปทำกาแฟเย็นด้วย moka pot นะครับ มีแบบคนสนใจแล้วก็ยอดวิวเยอะมากเลย แล้วก็ถามถึงกาแฟร้อนนะครับ วันนี้จัดให้ตามคำขอครับ กับการทำกาแฟร้อน ห้า เมนู ห้า สไตล์ ซึ่งทำง่ายๆ สไตล์ Easy Coffee ครับ อยากรู้ว่าทำยังไงติดตามชมไปพร้อมกันเลยครับ เรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ในการทำ moka pot กันก่อนครับว่าเราควรจะมีอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าอย่างแรกเราควรจะมีเจ้าหม้อ moka pot แบบนี้ครับ ผมเลือกใช้เป็นเจ้า Bialetti นะครับรุ่น Brikka เพื่อนๆสามารถเลือกรุ่นที่ต้องการได้เลย หรือถ้าเกิดใครไม่ใช่ยี่ห้อ Bialetti ก็สามารถใช้ยี่ห้อที่ตัวเองสะดวกได้เลยนั่นเองครับ ส่วนต่อไปครับก็คือจะเป็นอุปกรณ์ในการทำความร้อนครับ วันนี้ผมก็ใช้เป็นเจ้าเตา Bialetti เหมือนกันเนาะซึ่งถ้าเกิดใครแบบว่าไม่มีไฟฟ้าออกแคมปิ้งหรือว่าตั้งหน้าบ้านท้ายรถกระบะหรืออะไรต่างๆ ก็สามารถใช้เป็นแบบเตาแก๊สปิกนิกใช้เป็นแก๊สกระป๋องก็ได้เช่นกันนะครับ อย่างที่สามครับที่พลาดไม่ได้เลยก็คือในการทำเมนูร้อนเนี่ยเราต้องมีการทำ steam นมนะครับผมใช้เป็น pitcher ครับซึ่ง pitcher ที่ใช้เนี่ยก็ขนาด หกร้อยมิลลิลิตร เป็นอย่างน้อยนะครับซึ่งอาจจะมี หกร้อยมิลลิลิตร หนึ่งไซส์ก็ได้ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งเป็นไซส์เล็กกว่าคือ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับหรือใครจะมีเป็นเหยือกสแตนเลสที่ใหญ่กว่า หกร้อย เช่นไซส์ แปดร้อย หรือไซส์ หนึ่ง ลิตร ก็สามารถทำได้เช่นกัน ซึ่งจุดประสงค์หลักก็คือเอาไว้อุ่นนมครับแล้วก็ใช้เครื่องตีฟองแบบนี้นะครับตีให้ขึ้นฟองนั่นเองครับอุปกรณ์ในการทำฟองนมครับก็สามารถเลือกได้ตามที่ต้องการครับแต่ว่าถ้าเกิดใครสะดวกเนาะแล้วก็มีไฟฟ้าแนะนำว่าใช้เป็นแบบเครื่องตีฟองแบบนี้ครับเพราะว่าจะสามารถทำได้อย่างง่ายดายแล้วก็ฟองนมเนี่ยครับมีเนื้อเนียนนุ่มละเอียดนั่นเอง ถ้าเกิดใครไม่มีก็สามารถใช้นะครับเป็นแบบ French press หรือเครื่องปั๊มฟองนมนะครับได้เหมือนกัน ซึ่งก็ทำออกมาได้ใกล้เคียงครับ อีกตัวนึงครับที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยก็คือเจ้าเทอร์โมมิเตอร์แบบนี้ครับซึ่งใช้ในการควบคุมอุณหภูมิครับว่าความร้อนของนมของเราเนี่ยครับได้หรือยัง ซึ่งอุณหภูมิที่เหมาะสมในการ steam นมออกมาให้อร่อยแล้วก็หวานนะครับก็คือ หกสิบ ถึง หกสิบห้า องศา ฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆแบบทำไปแล้วเนี่ยแล้วก็แบบเชี่ยวชาญเริ่มรู้แล้วเนาะอันนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ แต่ถ้าเกิดมือใหม่แนะนำว่าต้องมีนะครับต้องมี และอุปกรณ์อื่นๆครับพวกแก้วตวงครับเราก็สามารถใช้เป็นแบบนี้ได้เนาะพลาสติกหรือแก้วก็ได้ แต่หลักๆก็คืออยากให้ตวงได้แบบปริมาณแบบ สองร้อยถึงสามร้อยมิลลิลิตร เพราะว่าในบางครั้งในการที่ตวงน้ำร้อน หรือตวงปริมาณนมเนี่ยตัวสเกลใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับสามารถใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับต่อไปแก้วเสิร์ฟถ้าเกิดใครแบบเน้น take away ก็ใช้เป็นแก้วกระดาษแบบนี้ ซึ่งอันนี้ผมใช้เป็นแบบ double wall เนาะก็จะแบบจับง่ายไม่ร้อนด้วยนะครับส่วนถ้าเกิดใครเสิร์ฟที่ร้านเนาะแล้วก็อยากให้แบบ feeling การดื่มแบบดีอรรถรสดีก็อาจจะใช้เป็นแก้วเซรามิกเนาะก็จะมีเป็น สอง ไซส์ครับไซส์แรกครับก็ขนาดอยู่ที่ สาม ออนซ์ครับซึ่งเอาไว้เสิร์ฟเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตเนาะส่วนอีกแก้วไซส์หนึ่งครับก็จะเป็นขนาดไซส์ แปด ออนซ์ซึ่งเอาไว้เสิร์ฟเมนูอเมริกาโน่ลาเต้คาปูชิโน่แล้วก็มอคค่านั่นเองครับอุปกรณ์ครบแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับเรามาเริ่มสกัดกันก่อนครับแล้วก็ตวงปริมาณกาแฟที่ต้องการเลยนะครับวันนี้ผมใช้เป็น ยี่สิบ กรัมนะครับในการทำกาแฟก็ใส่กาแฟลงไปเลยครับ โอเคครับเราก็มาใส่กาแฟลงไปเลยครับ ก็ถ้าเกิดเป็นสี่ cup เนาะใช้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กรัมนะครับกำลังดีเลยนะครับก็เกลี่ยครับให้ตัวกาแฟเนี่ยครับเท่ากันเนาะเวลาที่สกัดออกมาจะได้สกัดออกมาได้ทั้งหมดครับแล้วก็ดีด้วยเนาะ อันนี้ผมแถมเบาๆนะเพื่อให้กาแฟแพ็คได้รูปทรงนะครับสักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่แพ็คเสร็จแล้วเนาะก็มาเตรียมครับในการทำตวงปริมาณน้ำไปเลยครับประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร นะครับ แนะนำว่าใช้น้ำนะครับที่วอร์มมาแล้วนะครับเวลาที่เราต้มเนี่ยจะได้ใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วหลังจากที่เราบิดดีแล้วเนาะเราก็ตั้งเตาได้เลยครับ เมนูแรกที่เราจะทำครับก็คือเมนูเอสเปรสโซ่ร้อนนั่นเองครับการเสิร์ฟเอสเปรสโซ่คือเสิร์ฟแบบเป็นช็อตนะครับคำว่า express ในภาษาอิตาลีเนี่ยแปลว่าเร่งด่วนเนาะแล้วก็ใช้เวลารวดเร็วครับซึ่งการทำเอสเปรสโซ่เราจะใส่กาแฟที่เราสกัดออกมาครับให้ได้ประมาณสักหูแก้วนะครับหรือว่าประมาณ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับซึ่งจริงๆทำไมต้องใส่ สี่สิบ เนี่ยเพราะว่าบางทีเนี่ยครับเวลาที่เราสกัดออกมาเนี่ยตัว moka pot เนี่ยจะมี crema น้อยกว่าตัวการสกัดกับเครื่องเอสเปรสโซ่ machine นั่นเองเนาะก็ฉะนั้นเวลาใส่ก็กะประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบมิลลิลิตร ครับซึ่งใส่ สี่สิบมิลลิลิตร ก็ไม่ผิดนั่นเองแล้วก็เสิร์ฟแบบนี้ได้เลยครับ เมนูที่สองครับก็คือเป็นกาแฟดำเหมือนกันนั่นเองก็คือเมนูอเมริกาโน่ครับวิธีการทำเนาะก็ให้เราครับตวงช็อตเลยนะครับแบบนี้นะครับ สามสิบนะครับถึงสี่สิบนะครับชอบแบบความเข้มก็สามารถใส่เพิ่มได้ แล้วเราก็ใส่น้ำร้อนสี่ออนลงไปเลยครับแบบนี้ นี่ ครับก็จะได้เป็นเมนูอเมริกาโน่นั่นเองฉะนั้นครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการใส่ช็อตกาแฟก่อนหรือหลังเนี่ยครับไม่ได้มีผลเท่าไหร่กับการทำ moka pot เนาะเพราะว่าจริงๆการใส่หลังเนี่ยเราต้องการให้ crema มันลอยบนเนาะแต่การที่เราสกัดกับโมก้าเนี่ยเวลาที่ทำออกมา crema ไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นเนาะจะใส่ช็อตก่อนแล้วก็ใส่น้ำร้อนทีหลังหรือใส่น้ำร้อนก่อนแล้วก็ใส่ช็อตทีหลังก็ได้ค่าที่ใกล้เคียงกันนั่นเองครับแบบนี้เลย เมนูต่อไปจะเป็นเมนูนมแล้วนะครับเริ่มจากคาปูชิโน่ก่อนเลยนั่นเองซึ่งคาปูชิโน่เขาก็จะบอกว่าให้ใส่กาแฟหนึ่งส่วนครับแล้วก็นมร้อนหนึ่งส่วนฟองนมสองส่วนครับคราวนี้แหละเราต้องทำฟองนมร้อนแล้วก็ต้องทำฟองนมด้วยซึ่งวิธีการทำครับให้ใช้ pitcher แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้เป็นนมพาสเจอไรส์ครับจะใช้เป็นนมเมจิหรือยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราชอบเนาะตวงปริมาณนะครับหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับเราก็เทลงไปใน pitcher ได้เลยแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปตั้งเตานะครับให้อุ่นให้นมครับมีความร้อนนะครับแต่ว่าในการอุ่นเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆไม่ใช้ไฟแรงเนาะเพราะถ้าเกิดใช้ไฟแรงเนี่ยตัวนมที่ก้นหม้อหรือก้น pitcher เนี่ยมันจะไหม้ก่อนนั่นเองครับฉะนั้นใช้ไฟกลางๆครับแล้วก็ที่สำคัญเนาะให้ใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการเสียบไว้ด้วยนะครับในระหว่างในการทำเนี่ยการถ่ายเทความร้อนเนี่ยมันจะมาจากล่างสู่บนเนาะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันขึ้นช้า เทคนิคก็คือว่าให้เราเนี่ยครับหมั่นหมุนนมเล็กน้อยครับก็คือต้มไปแป๊บนึงแล้วก็ลองหมุนดูให้นมเนี่ยมันถ่ายเทความร้อนเท่ากันครับฉะนั้นจะทำให้นมที่เราทำเนี่ยมันไม่ไหม้และสองอุณหภูมิที่ได้เนี่ยมันก็จะ smooth เท่ากันทั้งหมดในปริมาณนมนะครับนั่นเอง โอเคครับ ตอนนี้นมก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ องศาแล้วนะครับเราจะรอให้แตะประมาณสักเกือบเกือบหกสิบเนาะแล้วเราจะหยุดนะครับนี่เห็นไหมพอเราเหวี่ยงมันก็จะหกสิบแล้วนะครับตอนนี้เราหยุดต้มแล้วตอนนี้นมที่เราอุ่นนะครับก็ได้อุณหภูมิที่ต้องการแล้วนะครับเราก็ใช้นี่สังเกตว่าควันขึ้นเลยนะครับประมาณหกสิบห้าองศาเนาะเราก็ใช้เครื่องตีฟองนะครับตีไปเลยนะครับแบบนี้เวลาตีเนาะก็จุ่มลงไปตรงๆเนาะตรงก้นแก้วแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับถ้าเราต้องการฟองหนาเนี่ยเราก็ดึงขึ้นมาเยอะๆหน่อยมันก็จะกลายเป็นแบบฟองคาปูแบบเนียนนุ่มถ้าเกิดใครไม่ต้องการฟองหนามากนะครับตีให้มันขึ้นมาสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะสามารถทำเป็นลาเต้ได้นั่นเองเนี่ยอันนี้ก็ถือว่า โห success นะครับนี่ เราได้ฟองนมครับที่ นี่เห็นไหมฟูเกือบเต็มแก้วเลยนะครับอ่าถ้าเกิดฟองหยาบเราก็เคาะนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้หลังจากที่เราได้นมแล้วนะครับเราก็จะมาตวงช็อตกันเลยครับซึ่งก็ใช้ช็อตอยู่ที่ประมาณหนึ่งออนซ์นะครับนี่ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากที่เราใส่ช็อตไปแล้วนะครับเราก็จะมาตักนะครับตัวโฟมนมก่อนเลยนะครับให้ดูนะฮะนี่ฟองนมที่เราทำโดยวิธีที่ผมสอนนะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าเนียนนุ่มนะครับไม่มีฟองหยาบเลยเราก็หยอดลงไปตรงกลางก่อน แบบนี้เพื่อเป็นการ mark จุดก่อนนะครับแล้วก็ เอาช้อนกั้นฟองเทนมลงไปครับ ให้ได้ประมาณสักครึ่งแก้วครับหลังจากนั้นเราก็ตักฟองนมครับแล้วก็ค่อยๆหยอดนะครับโปะลงไปให้เต็มแก้วเลย ถ้าเกิดใครเสิร์ฟที่ร้านเนี่ยอาจจะแบบพิถีพิถันได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้แก้วแบบแก้ว take away ใช้เป็นแก้วแบบแก้วกระดาษอย่างเงี้ยก็สามารถเทลงไปได้เลยเนาะเพราะว่ายังไงก็ฝาปิดอยู่แล้วไม่ได้เห็นหน้าตาอยู่แล้วเนาะการเสิร์ฟคาปูชิโน่เนาะต้องเสิร์ฟให้ฟองแบบว่าเต็มแก้วนะครับแบบนี้เลยเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้เป็นแบบโกโก้หรือว่าใช้เป็นกาแฟ instant ก็ได้ซึ่งถ้าเกิดผมสอนจะใช้เป็นกาแฟ instant นะครับเป็นแบบเกล็ดกาแฟแบบนี้เนาะแล้วก็โรยตกแต่งหน้าเล็กน้อยนะครับให้มีความสวยงามยิ่งขึ้นซึ่งถ้าเกิดใครมีเป็นกระปุกสแตนเลสนะครับก็เอาไอ้นี้แหละไปบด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 ให้ละเอียดก่อนแล้วก็ใส่กระปุกแล้วก็โรยข้างหน้าได้เลยนั่นเองนะ ก็เสร็จแล้วครับกับเมนูคาปูชิโน่ครับที่ต้องบอกว่าอร่อยแน่นอนแล้วก็ฟองนมแบบเนียนนุ่มแน่ๆครับ เมนูต่อไปครับเมนูที่สี่คือเมนูมอคค่าครับมอคค่าเนี่ยก็มีส่วนประกอบของโกโก้หรือว่าช็อกโกแลตนั่นเองครับวิธีการทำทั้งหมดก็คือเหมือนกับการทำคาปูชิโน่เลยเน้นฟองหนาๆครับใส่นมแค่ครึ่งแก้วนะครับวิธีการทำนะครับเรามาเริ่มไปพร้อมกันเลยโดยการตวงช็อตเอสเปรสโซ่ก่อนเลยนะครับนี่เลยครับหนึ่งออนซ์ครับสามสิบมิลลิลิตรใส่ลงไปในแก้วครับ แล้วเราก็ใช้เป็นผงโกโก้ครับ วันนี้ผมใช้เป็นโกโก้เนาะ ประมาณหนึ่งช้อนชาครับ ต้องบอกว่ามอคค่าหลายๆคนทำแล้วแบบพลาดนะ คือใส่โกโก้เยอะเกินไป ทำให้ไปกลบรสชาติของกาแฟ ฉะนั้นสัดส่วนที่เหมาะที่สุดเนาะ ถ้าเกิดใช้เป็นซอสก็คือใช้ สิบมิลลิลิตร ถ้าเกิดใช้เป็นผงนะครับ ใช้แค่ประมาณ สิบ กรัมไม่เกินนี้นะครับ เราก็คนครับจนกว่าตัวช็อตจะละลายครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้ต้องอาศัยความร้อนจากตัวช็อตที่เราสกัดไว้ด้วยเนาะ หลังจากที่เราคนจนละลายแล้วนะครับ เราก็มาเตรียมในการใส่นมได้เลยครับ ซึ่งการ steam นมก็เหมือนในขั้นตอนเมื่อสักครู่ที่ผมได้สอนไปเนาะ ตักฟองนมครับลงไปก่อนเลยครับ นี่เลยประมาณหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็เอาช้อนกั้นฟองนมนะครับ เท ตัวนมให้ได้ประมาณครึ่งแก้วครับ แล้วเราก็ตักโฟมนมนะครับ ลงไปเลยแบบนี้นะครับ สีมันก็จะแบบไม่ได้ดำมากนะทุกคนมันก็จะเป็นแบบสีเหมือนคล้ายๆช็อกโกแลตอะครับ ประมาณนั้น นี่ character ของของตัวมอคค่าเนี่ยก็คือให้นึกง่ายๆเลยครับว่าเป็นแบบว่าคาปูชิโน่เนาะแต่มาในรูปแบบฉบับที่มีโกโก้เป็นส่วนประกอบนั่นเองครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้เป็นตัวโกโก้ powder นะครับ เป็นผงโกโก้นี่แหละนะครับโรยตกแต่ง นิดนึงนะครับ ให้ดูสวยงามแล้วก็น่าทานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนใครใช้เป็นแก้ว take away ก็เหมือนกันเลยโรยนิดนึงแล้วก็ปิดฝาเสิร์ฟได้เลยนั่นเองครับ ก็เราก็จะได้เมนูมอคค่าครับที่หอมนุ่มช็อกโกแลตแล้วก็มีรสชาติกาแฟกับ moka pot ครับ และเมนูสุดท้ายครับเมนูที่ ห้า ก็คือเมนูลาเต้ร้อนนั่นเองครับ ซึ่งการทำครับก็เหมือนกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ตวงปริมาณช็อตกาแฟก่อนนะครับหนึ่งออนซ์หรือ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ การทำลาเต้เนี่ยจะมีความต่างเล็กน้อยก็คือว่าเราจะใช้สัดส่วนนมที่เยอะกว่า ก็คือนมสองส่วน แล้วก็เปลี่ยนเป็นฟองนมหนึ่งส่วนครับ ซึ่งการทำลาเต้เนี่ยเวลาที่เกิดเราใช้กับตัว steam นมนะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้อง steam จนจนมันฟูมากๆก็ได้ แค่ steam จนกว่าว่ามันจะมีฟองขึ้นมาสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถทำลาเต้ร้อนได้แล้วนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยาก steam สูงๆนะครับ ก็ให้เผื่อสัดส่วนนมข้างล่างไว้ด้วย เพราะถ้าเกิด steam แบบจนเพลินเนาะทั้งแก้วมันจะกลายเป็นฟองหมดนะครับ มันจะไม่มีนมให้เราใส่แล้วนะ ฉะนั้นให้ปั่นฟองนมนะครับ หรือว่าตีฟองนมให้เหลือสัดส่วนนมด้วยนั่นเอง โอเค เราได้นมแล้วนะครับ อันนี้เราตีขึ้นมาแค่ประมาณแบบสามส่วนสี่เองนะครับ ไม่เยอะเนาะ การทำเนี่ย ถ้าเกิดเราทำ moka pot เราไม่จำเป็นต้องไปลาเต้อาร์ตให้แบบยุ่งยากเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ปิดฝาเสิร์ฟอยู่แล้ว และอย่างการ steam เพื่อทำลาเต้อาร์ตโดยการใช้ที่ตีฟองต้องบอกเลยนะว่ายากมากๆนะครับ อาจจะต้องอาศัยทักษะให้แบบเก่งมากๆ แล้วก็อาจจะทำได้นะครับ แต่ถ้าแนะนำเนาะไม่จำเป็นต้องทำเลยนะครับ ก็ตักฟองนมลงไปนะครับ หยอดลงไปก่อนเลยนิดนึงนะครับ แบบนี้เลย ใช้วิธีการทำเดียวกับคาปูเลยนะครับ เราจะได้จำง่าย แล้วเราก็เทนมลงไปครับ จากเดิมที่เทลงไปแค่ แค่ครึ่งแก้วเนาะ ก็เพิ่มเป็นสามในสี่ไปเลยนะครับ ใส่เยอะไปเลยนะครับ แล้วก็ค่อยตักฟองนมส่วนที่เหลือครับ ตักไปได้เลยครับ จนกว่าจะเต็มแก้วเนาะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าแบบฟองนมเหลือในนี้เราก็เทเข้าไปได้เลย นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ การเสิร์ฟลาเต้เนาะไม่จำเป็นต้องโรยอะไรลงไปหน้าเครื่องดื่มเลยนะครับก็จะเป็นเครื่องดื่มที่แบบนี้เลยนะครับมีฟองหนานุ่มนะครับแล้วก็เนียนๆนะครับแบบนี้การทำลาเต้เนี่ยจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าคำว่าลาเต้แปลว่านมฉะนั้นเครื่องดื่มลาเต้จึงมีสัดส่วนของนมที่มากกว่าเครื่องดื่มเมนูอื่นนั่นเองครับ ก็ให้เพื่อนๆลองไปฝึกนะครับทั้งห้าเมนูเข้าใจ character ก่อนนะครับแล้วก็วิธีการทำตามที่โอมสอนในนี้ก็สามารถไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจ moka pot ได้เลยครับและหากเพื่อนๆชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้สำหรับกาแฟนะครับกดไลค์ครับกด Subscribe ไว้เลยแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง WORLDWIDE COFFEE CHANNEL ครับแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปสาระดีๆของ WORLDWIDE Coffee ครับแล้วก็เจอกันใหม่ใน Easy Coffee อี พี หน้ามาดูครับว่าเราจะเอาอะไรมาสอนกันอีกสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย